กำลังเดินกลับบ้านค่ะ บ้านเปรียวอยู่ซอย ที่2เปลี่ยนเส้นทางเดินนะคะ เขามาทำความสะอาดถนนกวาด ก้อนหินออกหมดแล้ว ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ ใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะ ซอยนี้เป็นซอยบ้านเพื่อนบ้านเปียวนะคะ เราอยู่ซอย3ส่วนเปียวอยู่ซอย2ค่ะ ซอยแรกก็จะเป็น บ้านหลังสีเนี่ยนะคะสีโอรส เป็นซอยที่ติดกับทะเลสาบนะคะ คนจะปั่นจักรยานผ่านซอยแรกมากที่สุดเลยค่ะ อย่างที่เปียวเดินมาซอยเปียวเดินไปตรงซอยนี้นะคะ แล้วก็เดินไปทางพูน <laughs> ออกกำลังกาย แล้วก็ท่าเรือค่ะ นี่ซอยบ้านเปียวนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ เป็นวันหยุดที่อากาศดีมากค่ะ ดอกกล้วยไม้เปรี้ยว เหลืออยู่ซ้ำนี่ค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ เขามาตัดแต่งกิ่ง ต้นไม้ ตามสวนสาธารณะค่ะ ข้างบ้านเปรี้ยวนี่เป็น สนามฟุตบอลแล้วก็สวนสาธารณะของ ตำบลที่เราอาศัยอยู่นะคะ ดอกซากุระกำลัง มาตุ่มๆแล้วค่ะ ถ้าเมื่อใดดอกซากุระบานเพื่อจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะคะ ส่วน ยอดมะกรูดเปรี้ยวกำลังแตกค่ะ นะคะเว้ยท้องไปห้องเราหิวข้าว <laughs> เดินเราหิวข้าวค่ะ นี่ค่ะของที่เปรี้ยวได้มานะคะ ซื้อของมาเล็กน้อยค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน เปรี้ยวกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ไปเดินออกกำลังกายก็เลยแวะไป ซื้อของอยู่ห้างเนาะค่ะ ดอกไม้อันนี้เปรี้ยวชอบมากเลย ดอกลิลลี่บ่ค่ะ ซื้อมาค่ะมีอยู่ทั้งหมด3หัว <laughs> แล้วก็ขนมงาค่ะ ขนม ขนมอันนี้ค่ะ ซื้อไปให้ลูกค้านะคะ ลดราคาจาก22 ครูเนอร์เหลือ16 ครูเนอร์ค่ะ หมดอายุเดือน กรกฎาค่ะ มิถุนาค่ะไม่ใช่กรกฎา แล้วก็ นี่ได้ปลารมควันจากนอร์เวย์นะคะ เขาจะตัดหัวออกแล้วก็ รมควันมาอันนี้ อร่อยค่ะพี่ชอบเอามา ย่างในเครื่องทอดลมเสร็จแล้วก็ มาอุ่นนะคะแล้วก็กินกับข้าว ใส่มือแล้วก็หยุมๆโอ้แซ่บหลายก็ซื้อมา2แพ็ค เขาลดราคาหน่อยไหมคะ3แพ็ค เพียวก็เลยเอามา2เอาไปให้คนอื่นนำแพ็คหนึ่งค่ะแพ็คละเท่าใดนะเดี๋ยวเบิ่งก่อน เพียวชอบมากเลยค่ะโดนๆจะเห็นเทียนึง บ่ได้ลดราคาบ่ได้ แพ็คละ40มั้งคือแพ็คละ40แสดงว่าเปียวเบิ่งราคาผิดด้วยนี่ แฟนเปียวจะบ่เหมือนเปียวเด้ค่ะเวลาเราซื้อของเราจะเบิ่งใบเสร็จตรงนั้นเลยบางเที่ยนะคะ เขาติดราคาผิดแล้วก็ เขาก็จะคิดเงินเขาผิดเห็นไหมคะแฟนเปียวเราจะเบิ่งใบเสร็จอยู่ในห้างแล้วเราก็กลับไปบางเที่ยเขาคิดผิดเกินไปตั้ง200-300 บาทนะคะเป็นบ่อยมากเลยนะคะห้างสรรพสินค้าคล้ายๆกับว่าอยู่ในอัน สินค้านะคะเขาลดราคาแต่อยู่ในแคทนะคะเขายังทันได้เปลี่ยนราคาจังซี่นะคะเขาต้องเบิ่งดีๆนะมันเป็นสิทธิส่วนบุคสิทธิของเขาที่เขาจะได้รับนะคะเดี๋ยวซื้อมา2อัน บ่แม่นว่าโอ้ยขี้เหนียวแท้5 บาท10 บาท20 บาทกันแบบคักจังซี่นะเมื่อก่อนเปียวเป็นเด้อค่ะแล้วเปียวก็จะบ่กล้าไปทวงคือจะแบบว่าเปียวจะแบบรู้สึกว่าเปียวรำคาญขี้คร้านไปต่อคิวขี้คร้านไปหยังซี่ก็ง่ายๆนะคะแต่พอเราอายุหลายขึ้นเราจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นสิทธิส่วนตัวที่เราจะได้รับตรงนั้นนะคะ คือเราจะต้องได้ <laughs> แล้วก็เสื้อนี่ค่ะซื้อมาใส่ เป็นชุดอันใส่อันคุ้มนั่นนะคะ เสื้อกับกางเกงนะคะผ้าเขาก็นิ่มมากเลยบ่แพงค่ะร้านนี้ ยี่ห้อนี้บ่แม่นของมีราคานะแม่ค่ะจะเป็นของที่ค่อนข้างถูก ราคา179 โครเนอร์นะคะสองตัวนี่ถือว่าคุ้มค่ามากนะคะถ้าซื้อในห้างทั่วไปขั้นต่ำก็อยู่ประมาณ400-500 โครเนอร์แล้วนะคะถ้าของที่ มีอันเขาเอิ้นว่าอย่างนะมียี่ห้อแน่นะคะเปียวจะบ่ค่อยเน้นยี่ห้อปานใดนะคะเปียวจะเน้นที่เขาชอบแล้วก็ใส่สบายนะคะยี่ห้อน้อยมากที่เปียวจะซื้อนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ที่คลุมเตียงหรือคลุมโซฟานะคะ สีเทาเปียวอยากได้มาโดนแล้วนะคะก็เลยซื้อ เวลาที่เปียวไปเดินคนเดียวเนี่ยค่ะ บางครั้งโดนๆเทีย เขาอยากซื้ออย่างด้วยตัวเองเขาก็ซื้อนะคะ ถ้าไปกับแฟนก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะ เพิ่นจ่ายให้เขาหมดนั่นแหละแต่ว่าคือเปียวชอบอิสระนะไหมคะ โดนๆเทีย หาอิสระให้ตัวเองนะคะ มันอยู่ด้วยกันนานๆอยู่ด้วยกันเยอะๆเฮ็ดอีหยังด้วยกันบ่อยๆ มันก็จะมีความแบบอึดอัดนะคะ นี่คือ คู่ชีวิตนะคะ ในเมืองนอกนะคะเขาเฮ็ดอีหยังเขาจะไปด้วยกันทำอีหยังเขาทำด้วยกัน แต่บางครั้งนะคะผู้หญิงเขาจะต้องมีเวลาส่วนตัวนะคะ เวลาเป็นของตัวเอง เปียวจะชอบเวลาเป็นของตัวเองมากนะคะ เมื่อเช้าแฟนเปียวนะคะนานนานอาบน้ำแล้ว เปียวก็รอรอแฟนเปียวเราเป็นคนเฮ็ดอีหยังซ่านะคะ แล้วเปียวเป็นคนเฮ็ดอีหยังไวแล้วก็ ถ้าสมมุติว่าวันหยุดของเปียว เวลาของเปียวมันมีค่านะคะ วันหยุดในช่วงเช้าเนี่ยค่ะเปียวจะวางแผนไว้แล้วว่ากินกาแฟเฮ็ดอีหยังออกกำลังกายช่วงใด เวลาที่เหลือเราก็จะมีเวลาให้ตัวเองเปียวก็จะมาสระผม มา ดูแลเล็บ ดูแลสีเล็บเท้าเล็บอย่างซี้นะคะ คือเฮาอายุหลายขึ้นเฮาจะให้ความสำคัญกับตัวเองก่อนนะคะ แล้วเวลาเฮาทำงานเปียวทำงานเนี่ยพรุ่งนี้เป็นวันอังคารเนาะค่ะเปียวก็จะแบบว่าเต็มที่กับการทำงานนะคะ ดูแลลูกค้าอหย่างเสียแล้วเวลาเฮาดูแลลูกค้าเฮาให้เวลากับลูกค้า แล้วพอเวลาเป็นของตัวเอง เฮาก็แบ่งจากเวลาที่เฮาดูแลแฟนมาดูแลตัวเอง ทุกคนเป็นจั่งใดเนี่ยคือเปียวว่านี่แหละค่ะทุกคนเปียวก็ได้ไปเดินออกกำลังกายนะคะ ได้ไปสูดอากาศบริสุทธิ์ได้ไป รับแสงตอนเช้านะคะ เย็นๆแน่พอเดินไปได้แป๊บนึงไปเดินได้ชั่วโมงนึงนะคะแดดก็เริ่มออกมาหลายเขาเนาะค่ะ ก็เริ่มอุ่นนะไหมคะแล้วก็เขาไปเดินห้างไปซื้อของนั่นซองนี่ ซ้ำนี่แหละค่ะ คือความสุขของเปียวแล้วบ่ได้เน้นอีหยังหลายนะคะ เปียวก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับนะคะ หลังจากที่เปียวไปตรวจสุขภาพ2รอบแล้วนะคะ เปียวไปเจาะเลือดตรวจอีกเมื่อวันจันทร์นะคะเลือดบ่มีเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้เปียวไปอีกรอบเปียวก็เลยเลือกไปวันศุกร์อาทิตย์ที่แล้วเปียวไปเจาะ2รอบเนาะค่ะ ไปเจาะวันศุกร์นะคะ เปียวก็ใส่ผ้านะคะผ้าห่อกับข้าวสารนะคะ แล้วเปียวก็เอาไปเข้าในตู้ไมโครเวฟนะคะ แล้วเปียวก็เอาไปมุต้นแขนนะไหมคะเพราะว่าพยาบาลเพิ่นแนะนำมาพยาบาล แล้วเกษียณอายุแล้วแล้วแนะนำให้เปียวนะคะว่า คนที่หาเส้นเลือดยากนะคะ ให้เอาไปมุเพื่อที่จะให้เส้นเลือดเขาเปิดนะคะ ก็ได้ผลนะคะ เจาะเที่ยเดียวค่ะ ได้เลย เปียวก็เล่นท่านได้ผลจากกันคุณหมอหรอกค่ะ แต่ว่าเพิ่นส่งอีเมลมาหาเปียวนะคะ เป็นของเว็บโรงพยาบาลนะคะ ส่งมาให้เปียวว่าอีกประมาณ 4 อาทิตย์ให้เปียวไปเจาะอีกครั้งทุกเดือนนะคะต้องไปรายงาน สุขภาพตัวเองนะคะเขาก็จะส่งอีเมลมาให้เรา ว่าเป็นจั่งใดผลยังทันได้ออกนะคะเปียวคิดว่าอาทิตย์นี้แหละค่ะประมาณ 2-3 วันเปียวก็จะได้รับผลตรวจนะคะอยู่ในสวีเดนนะคะโดยเฉพาะเมืองของเปียวนะคะ ซ่าค่ะ แม่เปียวแท้ๆวันนี้นะคะน้องสาวเปียวล้อให้น้องชายพาไปแม่ไปตรวจสุขภาพเนาะ แม่ไปตรวจมื้อนี้ก็ได้ผลตรวจมื้อนี้ แต่อยู่ในสวีเดนนะคะต้องรอนะคะ นอกจากว่าเขาจะไปคลินิกนะคะเปียวไปคลินิกนี้ผลตรวจเปียวก็จะได้อยู่ได้ประมาณ1มื้อถึง2มื้อนะคะแต่เขาก็จะจ่ายค่อนข้างแพงแน่แต่อันนี้เป็นของสาธารณสุขนะคะเปียวหาหมอของสาธารณสุขเฉพาะทางนะคะเปียวก็ต้องรอผลตรวจนะคะว่าเป็นแบบไหนแน่นะคะเปียวก็ยังมีอาการแพ้แสงนะคะเนี่ยตาข้างนี้แพ้แสงเปียวต้องกระพริบบ่อยๆนะคะ แว่นตาเปียวเนี่ยถึงปรับแบบว่า กันแสงนะแม่ค่ะคือมันมีผลกับแสงมากเลยนะคะแสบตานะคะก็ต้องกระพริบตาบ่อย เปียวก็ยังกินยาอยู่นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะทุกคนจังใดก็ ดูแลสุขภาพนะคะเปียวก็มาเล่าให้ทุกคนฟังนะในวันหยุดเปียวเฮ็ดอีหยังแน่เปียวก็ออกไปเดินนะคะแล้วก็ออกไปช้อปปิ้งเล็กๆน้อยๆให้ตัวเองนี่แหละค่ะคือความสุขในวันหยุดของเปียวนะคะพรุ่งนี้เปียวก็จะเริ่มทำงานเหมือนปกติทั่วไปจังใดเจอกันใหม่นะคะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย